สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello my students กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนรู้กันนะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทความที่เกี่ยวข้องกับอาหารกันนะคะ รวมถึงประโยคที่ใช้ถามและตอบเกี่ยวกับมารยาทหรือว่าคำถามที่เกี่ยวกับอาหารกันค่ะ และจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ นักเรียนสามารถพูดให้ข้อมูล ถามและตอบเกี่ยวกับอาหารที่นักเรียนต้องการได้ค่ะ Comprehension the text about food. ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันค่ะ จะเป็นเนื้อหาของตัวเลขนะคะลำดับที่ค่ะ Ordinal numbers นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ หกสิบสี่ ค่ะ เพื่อทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ ordinal numbers เลขลำดับที่กันนะคะ หน้าที่ หกสิบสี่ นะ เปิดหนังสือเรียนตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ แล้วอ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยค่ะ
Student's Book, Unit five, Lesson two, Exercise one. Listen, point and repeat.
First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth, eighteenth, nineteenth, twentieth.
จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ หกสิบหก นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคที่ใช้ถามและก็ตอบเกี่ยวกับอาหารกันนะคะ อาหารที่เราต้องการได้ค่ะ ใน exercise ที่สี่นะคะ Listen and repeat เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังค่ะ แล้วอ่านตามด้วยนะ
Student's Book, Unit five, Lesson two. Exercise four. Listen and repeat. What food do you want for your birthday party?
I want chicken salad.
Do you want egg sandwiches?
Yes, please.
And do you want some chocolate?
No, thank you. But I want some ice cream, please.
ในคลิปนะคะที่ครูเปิดไปเนี่ยเป็นประโยคที่สนทนากันระหว่างคุณแม่กับลูกชายนะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยจะทำอาหารที่เกี่ยวกับเป็นอาหารในวันปาร์ตี้วันเกิดนะคะ birthday party ก็คือปาร์ตี้วันเกิดของลูกชายนั่นเองค่ะ แม่เนี่ยเป็นคนถามลูกชายนะคะว่า What food do you want for your birthday party? ถามลูกว่าลูกเนี่ยจะกินอะไรนะคะ ในงานเลี้ยงวันเกิดของตัวของเขาเองค่ะ ลูกชายตอบว่า I want chicken salad. I want chicken salad. ลูกชายบอกว่าผมต้องการกินสลัดไก่นะคะ chicken salad ก็คือสลัดไก่นั่นเองค่ะ คุณแม่ถามต่อนะคะว่า Do you want egg sandwiches? Do you want egg sandwiches? ลูกต้องการกินแซนด์วิชไข่ไหมนะคะ ลูกชายเนี่ยตอบว่า yes please. Yes please. แสดงว่าลูกชายเนี่ยต้องการใช่ไหมคะแซนด์วิชไข่ เขาก็เลยบอกว่า yes please. เป็นมารยาททางสังคมนะคะ เป็นคำพูดที่พูดแล้วสุภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดีกว่าเราจะพูดว่า yes เฉยๆนะคะ เหมือนเราพูดห้วนๆค่ะ ทีนี้เราเติมคำว่า please เข้าไปก็ก็จะดูสุภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ คุณแม่ถามว่า and do you want some chocolate? และหนูต้องอหนูต้องการกินช็อกโกแลตไหมนะคะ ต้องการช็อกโกแลตสำหรับงานเลี้ยงวันเกิดไหม ลูกชายต้องการไหมคะ เขาบอกว่า no thank you แสดงว่าเขาไม่ต้องการใช่ไหมคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ไปที่คุณแม่เนี่ยพูดเสนอสิ่งที่เขาน่าจะต้องการ รับประทานในงานเลี้ยงวันเกิดของเขาเนี่ยนะคะ แต่เขาไม่ต้องการเขาบอกว่า no thank you นะคะ ซึ่งถ้าเราปฏิเสธสิ่งที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้นะคะ เราก็ต้องบอกไปได้นะคะว่า no นะคะ แล้วก็ thank you ก็คือขอบคุณที่เขาเสนอสิ่งที่เราอาจจะต้องการให้เราค่ะ เป็นคำพูดที่สุภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ เขาบอกว่า but I want some ice cream please แต่เขาเนี่ยต้องการกินไอศครีมนะคะ นี่เป็นบทสนทนาการระหว่างแม่กับลูกชายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนมาดูด้านล่างนะคะ เป็นการสนทนากันค่ะ ระหว่างเด็กๆสองคนนะคะ ผมสีชมพูกับผมสีเหลืองนะคะ ผมสีทองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาสนทนาอะไรกันค่ะ เด็กผู้หญิงผมสีชมพูถามว่า Do you want some fish? Do you want some fish? คุณต้องการปลาบ้างไหมนะคะ มาดูคำตอบกันค่ะ เหมือนเด็กผู้ชายที่คุยกับคุณแม่ด้านบนนะคะ ถ้าต้องการเราบอกไปเลยค่ะว่า yes please ใช่ ฉันต้องการจ้า ต่อไปนะคะ เพื่อนถามต่อนะคะ เด็กผู้หญิงผมสีชมพูถามต่อว่า Do you want some juice? Do you want some juice? คุณต้องการน้ำผลไม้บ้างไหม Juice แปลว่าน้ำผลไม้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาต้องการไหมนะคะ เขาตอบว่า no thank you แสดงว่าเขาไม่ต้องการใช่ไหมคะ น้ำผลไม้ เขาก็ตอบปฏิเสธไปแล้วก็พูดขอบคุณนะคะที่เพื่อนเสนอ สิ่งที่เราอาจจะต้องการมาให้เราได้ตัดสินใจค่ะ ถ้ามีคนถามเรานะคะ ว่าเราอยากรับประทานอาหารชนิดนี้ไหม ถ้าเราต้องการเราตอบไปตามมารยาทเลยค่ะว่า yes please แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ตอบว่า no thank you นะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณค่ะที่เขาเสนอสิ่งที่เราอาจจะอยากจะรับประทานนะคะ yes please หรือว่า no thank you นะคะ เป็นคำพูดที่สุภาพนะคะ สามารถพูดใช้ได้กับทุกคนค่ะ ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ birthday party นะคะ อาหารที่สมมติอาจจะเป็นเรานะคะที่ต้องการจะกินในงานเลี้ยงวันเกิดนะคะ ใน exercise ที่ หก ค่ะหน้า หกสิบเจ็ด นะคะ What do you want for your birthday party? Read and match.
คุณต้องการกินอะไรในงานเลี้ยงวันเกิดของคุณนะคะ Birthday party ก็คืองานเลี้ยงวันเกิดนั่นเองค่ะ Read and match ก็คืออ่านและจับคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคนแรกค่ะ คนแรกเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เขาบอกว่า I want some chicken and hamburgers. I want some chicken and hamburgers. เขาต้องการอะไรคะในงานเลี้ยงวันเกิดของเขา เขาบอกว่าผมต้องการ I want chicken ก็คือไก่นะคะ and hamburgers แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพสิคะ ภาพไหนคะ มีไก่แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ ให้นักเรียนลากเส้นโยงกันไปเลยนะคะ เด็กผู้ชายคนที่หนึ่งกับภาพ C นะคะ แล้วให้นักเรียนวงกลมสิ่งที่เขาต้องการด้วยนะคะ Chicken and hamburgers ตามที่นักเรียนเห็นตอนนี้เลยค่ะ ต่อไปมาดูคนที่สองค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องการอะไรคะ I want some salad, sandwiches and some milk too. Yummy. เขาบอกว่าหนูต้องการว่าฉันต้องการนะคะ สลัด sandwiches ก็คือแซนด์วิชนะคะ แล้วก็ some milk ด้วยค่ะ ก็คือนมด้วยค่ะ เขาบอกว่า yummy ก็คืออร่อยนะคะ นักเรียนดูสิคะว่าภาพไหนคะที่มีทั้งสลัดแซนด์วิช แล้วก็นมค่ะ ภาพไหนคะ คำตอบคือภาพที่ ภาพ A นั่นเองค่ะ นักเรียนโยงเส้นเลยนะคะ โยงเส้นเด็กคนที่สองค่ะกับภาพ A นะคะ แล้ววงกลมสิ่งที่เขาต้องการด้วยค่ะ Salad, sandwiches and milk. ต่อไปมาดูคนที่สามค่ะ เขาบอกว่า I want some chicken, bananas and some ice cream. หนูต้องการด้วยฉันต้องการ chicken ก็คือไก่นะคะ bananas ก็คือกล้วยค่ะ แล้วก็ some ice cream แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะคะ แน่นอนใช่ไหมคะ คู่กับภาพ B ค่ะ นักเรียนลากเส้นลากเส้นจับคู่เลยนะคะ แล้วก็วงกลมสิ่งที่เขาต้องการด้วยเพิ่มเติมขึ้นมานะ Chicken, bananas and some ice cream. นักเรียนลากเส้นวงกลมที่รูปภาพให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ หก นะคะ ครูย้ำการบ้านอีกครั้งค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ หก ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปนะคะ สิ่งที่ครูได้ให้นักเรียนเรียนรู้ไปเมื่อตะกี้นั่นเองค่ะ มีเพื่อนเสนอนะคะว่าเราต้องการอาหารชนิดนี้ไหม นักเรียนดูที่ประโยคคำตอบให้ดีๆนะคะ และดูที่รูปภาพด้วยค่ะ สังเกตที่รูปภาพนะคะ ถ้าเราต้องการรับประทานเนี่ยจะมีกาถูกอยู่ที่อาหารชนิดนั้น แต่ถ้าเราไม่ต้องการรับประทานเนี่ยก็จะกาผิดไว้นะคะที่อาหารชนิดนั้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ และส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูค่ะ และหากนักเรียนมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สาม สอบถามครูมาได้เลยค่ะ ในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการพูดให้ข้อมูล ถามและก็ตอบเกี่ยวกับอาหารที่เราต้องการนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย